ครับ วันนี้เรามาเก็บหม่อนครั้งที่สามถึงว่าจะวันที่สามแล้ว
วันที่สามแล้วนะครับโอ้โหเวลาไวมันโกหก
โอเค
โกหกจริงด้วย
ฮะ
<laughs> เวลามันไว
วันนี้วันที่สี่มิถุนายนไม่รู้อีกเหรอ
อ๋อ โอเควันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
วันนี้เรามาเก็บหม่อนโดยการใช้
อืม อืม
นี่ ถ้าเป็นหม่อนแบบนี้
เออเออ
อย่าเข้าใกล้
ใช่ไหนขอดูสิอย่าเข้าใกล้เชียวนะ
ถ้ามันพวกถ้ามันมีขาวๆคือหม่อนยางอย่าเข้าใกล้มัน
อ๋อ โอ้หม่อนยาง นี่คือผู้ชำนาญการในเรื่องลูกหม่อนที่แสนอร่อยโดยเฉพาะ อือหือลูกหม่อนนี่มันจะมีช่วงไหนนะ
ช่วงฤดูฝนฤดูร้อน
อ๋อ โอ้
ฤดูหนาวจะไม่มี
หนาวจะไม่มีนะฮะไม่ได้กินหน้าหนาวเลย อืม
เรื่องเก็บตุนไว้เยอะ
โอ
ฤดูนี้
้
นี่นี่คือลูกหม่อนที่ดำที่สุด
โอ้
ซึ่งกินได้เลย
โอ้โหกินได้เลยสาธิตกันกินให้ดูเลยเห็นไหมกินสดๆมันเราไม่มียาฆ่าแมลงใช่ไหม
ไม่มีออกมาใหม่ๆ
โอ้โห แล้วพอจะรู้ไหมว่า
โอ้นี่หม่อนยาง
ต้นหม่อนเนี่ย ต้นหม่อนเนี่ยมันมีประโยชน์สรรพคุณยางยายังไงมั่ง
นะครับ อันเริ่มเลย
เหรอโอเคเยี่ยม
นะครับหม่อนยาง
หม่อนยาง
กินไม่ได้กินตาย
เฮ้ยมันไม่ตายหรอกเอามาได้
ไม่ได้ไม่ได้
เหรอ มันมีหม่อนมีพิษด้วยเหรอ
มันเป็น หม่อนที่หนอนไทยเข้าไปอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าหม่อนที่อ่ามันมีหนอนเนื่องจากเราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงถูกปะ
ใช่
อ๋อ
ขาวๆจะมีหนอน
อ๋อ
อันนี้ก็อร่อย
อืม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  โอ้รายการเกษตรวันนี้ พี่ภูพาไปเที่ยวสวนหม่อนหลังบ้าน
ไม่ใช่หลังบ้าน
โอ้โห <laughs> เอาเอาต่อต่อต่อไป พาผู้ชมไปดูสวนหม่อนต่อ
จะมีสวนต่อไป
อ๋อ
ใน สวนแห่งยา
อ๋อแล้วมันมีสรรพคุณอะไรบ้างหม่อน
มันเป็น
ฮะ มันทำให้เรา เอ่อร่างกายแข็งแรงไงมันมี
มันมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยแต่
เฮ้ยมีสิมันต้องมีสักอย่างแล้วนะ
มันผลไม้อะแหละ
ก็คือผลไม้ใช่ไหม
ข้อมูลนี้ยังไม่รู้
ข้อมูลนี้ต้องขอศึกษาก่อน
เจ็ด เจ็ดไม่ออกไม่ออก
โอเค อ่ะลาผู้ชมคลิปสี่ซะ
เย้ยังยังยัง
ลาได้ยังอ่ะ
เรายังไม่จบ
เอ้า ทำไม นี่
การพาราชูต ก็เรื่องสวนหม่อนก็ต้องจบไป
โอเคบ๊ายบายผู้ชม
เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย